สูตรของการพัฒนานี่ต้องชาวบ้านเป็นผู้ร่างสูตร เป็นผู้ร่างโครงการไม่ใช่ให้รัฐเขียนโครงการมาให้ว่าคุณต้องทำอย่างนั้นนะคุณต้องทำไอ้นั่นไอ้นี่นะปัญหาของชุมชนคลองเปียผมรู้ดีกว่าคนอื่นรู้ดีกว่าอาจารย์
ประเด็นที่ว่าใครคิดใครร่วมต้องกลับกัน คือรัฐบาลเนี่ยได้พยายามพัฒนามาจากที่ว่าไปพัฒนาให้ชาวบ้าน
อืม
ก็ได้คิดบอกว่าไม่ดีต้องให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม แต่คำว่าให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเนี่ยรัฐบาลยังคิดอยู่ยังเป็นผู้นำอยู่ยังเป็นพระเอกอยู่ต้องกลับกัน
อืม
ต้องให้ชาวบ้านเป็นพระเอกอย่างที่คุณอัมพรว่านะแล้วรัฐบาลมีส่วนร่วม
แต่ชาวบ้านอย่าง
อืม
ต่อไปนี้
พี่อัมพรนี่มีน้อยนะ
คือคือต่อไปนี้ต้องใช้คำว่าการพัฒนา
อืม
<laughs> กลุ่มอย่างนี้มีน้อยนะ
โดยประชาชนที่รัฐบาลมีส่วนร่วม
ไม่มาก
ครับ
ให้กลับกันเสียพระเอกเป็นชาวบ้าน พระรองเป็นรัฐบาล
รัฐบาลเป็นตัวสนับสนุน
และและ และสถาบันการเงินถ้าอย่างเงี้ยเรา
แต่หลักการที่อาจารย์ไพบูลย์ว่าเนี่ยนะมันใช้ได้กับบางกลุ่มบางที่นะ
สามารถที่จะทำให้
ครับ
แต่บางกลุ่มบางที่เนี่ยต้องไปเขย่านะ
อืม
ไม่งั้นจะไม่คิดอะไรไม่ทำอะไรก็มีเยอะ
เออขออนุญาต
ครับ
นะฮะ
อาจารย์ขอคิดด้วยคนตรงนี้นะครับว่า ก็มันมีนักวิชาการหลายกลุ่มแม้แต่ท่านนายกเองนะท่านชวนเนี่ย
อืม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ท่านก็มองว่าที่คลองเปียทำได้แต่ถ้าเอาโครงการคลองเปียไปทำที่สกอมชนะด้วยกันเนี่ยทำไม่ได้ตรงนี้เราไม่ปฏิเสธอาจารย์
อืม ครับ
แต่ยังไงยังไงมันก็มีสูตรของมันในในชุมชนอยู่แล้วทำอย่างไรให้ชาวบ้านร่วมกันคิดในชุมชนตรงนั้นแหละไม่จำเป็นเอาคลองเปียไปขยายผลทั่วประเทศเราเอากรอบแนวคิดกว้างๆ
ครับ ครับ
ปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ประเพณีค่านิยมวัฒนธรรม เพราะเราต้องยอมรับว่าเราคนไทยด้วยกันนี่ค่านิยมไม่เหมือนกันวัฒนธรรมต่างกันเพราะฉะนั้นที่ไหนก็ทำได้เดี๋ยวนี้มันได้มีการเรียนแบบกันแล้ว ถ้าถามปริมาณผมว่าเลิกพูดปริมาณได้ไหม นะมีสักกี่กลุ่มเหมือนคลองเปียในประเทศไทยอย่าถามตรงนั้นแต่ถ้าเราจับได้สักกลุ่มหนึ่งเอาตรงนี้แหละขยายผลนำร่อง
อืม
แล้วก็ที่ไหนก็เรียนแบบถ้าหากว่า มันสำเร็จเป็นรูปธรรม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเรามองว่ามันมีสักกี่กลุ่มเหมือนกองเปียก็ไม่ต้องคิดอะไรกันเลยทำเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมแล้วก็แย่ลงเหมือนเดิม
อืม แต่น่าเห็นใจเหมือนกันใช่ไหมครับอย่างที่ทางธกสพูดเมื่อสักครู่นี้คือมันก็มีหลายแห่งที่มันไม่มีการรวมตัวแล้วก็ไม่มีกลุ่มอย่างนี้
ครับ อืม
เมื่อไม่มีอย่างนี้การทำงานของธกสก็ลำบาก
อืม
แล้วธกสทำไงกับที่ไม่มีกลุ่ม
คือ ผมว่ารูปแบบของคลองเปียเนี่ยมันขึ้นกับองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญหลายประการนะ อย่างตัวผู้นำเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
ครับ
ถ้าเขาไม่มีความเชื่อเนี่ยพี่อภรเนี่ยนะไม่มีความไว้วางใจเนี่ย
อืม
ผมว่าเกิดยาก เพราะฉะนั้นการรวมกันเนี่ยผมว่าตอนที่เริ่มต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเริ่มมาหลายปีนะกว่าจะได้ถึงวันนี้เนี่ย
ครับครับก็มีสี่สี่เดือนเกือบยี่สิบปีแล้วสี่เดือนยี่สิบปีเต็ม
สิบกว่าปีใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อีกสี่เดือนยี่สิบปี
ครับ
นะฮะเวลายาวนานเนี่ยสร้างสมความไว้วางใจเชื่อถือซึ่งกันและกัน
อืม
เห็นไหมครับแล้วกลุ่มอื่นถามว่าจะเนรมิตเอาวันนี้เนี่ยได้ไหมไม่ได้
ครับ
มันต้องเริ่มต้นมาทีละน้อยทีละน้อยอย่างทั้งทุกคนนี่มีความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วที่สำคัญคือ leadership คือผู้นำสำคัญมาก
ครับ
ระบบที่ท่านทำให้ชาวบ้านไว้วางใจเนี่ยเช่นการทำบัญชีบ้างการแสดงความโปร่งใสต่างๆเนี่ยอันนี้ต่างหากที่ทำให้เกิดกลุ่มอย่างนี้ได้ใ
ครับ
แต่กลุ่มแบบนี้ก็มีเยอะแล้วนะฮะ
ช่ไหมครับ
ครับครับ
ขณะนี้ก็เป็น สองสามหมื่น กลุ่มทั่วประเทศที่เกิดใหม่ๆแล้วไม่ใช้เวลานานเท่านี้ก็เยอะ
ครับครับ
ครับ
สมมติอย่างเช่นที่จังหวัดตราดเนี่ยนะทั้งจังหวัดก็มีร้อยกว่ากลุ่มจังหวัดซึ่งมีไม่กี่อำเภอ หรือที่จังหวัดพะเยานะฮะอำเภอหนึ่งอาจจะมี สี่ห้าสิบ กลุ่มนะฮะ พอมีตัวอย่างแล้วเนี่ยมันก็ง่ายเข้า
ครับ
นะฮะระบบที่เขาจัดการกันได้ดีทางกลุ่มคุณพรนี่อาจจะมีชื่อเสียงมากหน่อยเพราะว่าขนาดใหญ่แล้วก็ทำมานานนะฮะ แต่ที่ไม่โด่งดังเท่านี้แต่ดีไม่ไม่แพ้กันหรือว่าเล็กๆหน่อยแต่ดีนี่อีกเยอะเลยครับ
ผมเคยเห็นในประสบการณ์ผมนะ สหกรณ์ที่ดีกลุ่มเกษตรกรที่ดีนี่ผมพูดถึงพวกที่เป็นนิติบุคคลนะ
ครับ
ซึ่งเราได้เคยเฝ้าติดตามเนี่ยนะในระยะเวลาสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันลุ่มลุ่มดอนดอนนะ
อืม
ช่วงใดที่มีผู้นำดีกรรมการดีเนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองทุกทุกอย่างดีหมดเลย
พอเปลี่ยนกรรมการเจ๊งเลย
พอเปลี่ยนกรรมการเปลี่ยนประธานเนี่ยฟุบเลยครับ
อืม
แล้วก็ต้องแก้กันไปอีกหลายปีอ่ะพอพอโชคดีได้คนมา
อันนั้นเป็นเพราะว่า
คนดีมาช่วยก็ฟื้นขึ้นมาอีกเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นเพราะว่าการรวมตัวมันหลวมหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์เนี่ยของทางการเนี่ยที่จดทะเบียนนั่นนะครับโดยกรมสหกรณ์ก็ดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ดีเนี่ย
ครับ
มันเอาคนมามารวมตัวเพื่อมาขอเงินกู้อ่ะ
เราที่ผมพูดนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเราพูดเป็นการทั่วไปนะเราเราพูดถึงว่าเราได้ศึกษาบางสหกรณ์เนี่ยที่ที่ได้รับรางวัลก็ดี
ครับ อืม
นะเป็นสหกรณ์ดีเด่นในอดีตเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
อืม
นะฮะคือมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นผมผมจึงสรุปว่าองค์ประกอบเนี่ยตัว
ครับ
leadership เนี่ยตัวประธานตัวกรรมการเนี่ยสำคัญมาก แล้วระบบการทำงานที่โปร่งใสเนี่ยนะฮะความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
ผมผมต้อง
จริยธรรมเนี่ย
ผมต้องขอพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะที่เราพูดกันเนี่ยเราจะพูดกันในจุดย่อยๆเป็นกรณีกรณีไปแต่ถ้าดูภาพใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราหวังว่าจะเกิดการพลิกพลิกวิธีคิดนะ
สำคัญ
ที่บางทีเราเรียกว่าปรับกระบวนทัศน์เนี่ยนะ คือวิธีคิดที่ว่ารัฐบาลเป็นใหญ่แล้วประชาชนตามเนี่ย ขณะนี้กำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงแต่มันยังไม่มากพอนะ ต้องต้องปรับกันครั้งสำคัญเปลี่ยนมาเป็นว่าชาวบ้านคิดประชาชนคิด และตัดสินใจรัฐบาลสนับสนุน คราวนี้ก็โยงไปถึงว่าแล้วกลุ่มแบบนี้มีเท่าไหร่ขณะนี้มีเป็นหมื่นๆกลุ่มนะครับ แข็งบ้างอ่อนบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้าง เป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้างเป็นทางการก็เช่นสหกรณ์นะก็เติบโตมาหลายสิบปีนะแต่ก็ยังลุ่มๆดอนๆแสดงว่านโยบายใหญ่ของประเทศเนี่ยยังรอการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญ นะฮะปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญในวิธีคิดเลยนะครับ และอาจจะต้องแก้กฎหมายที่แก้กฎหมายสหกรณ์ก็ถือว่าดีไปขั้นหนึ่งแล้วอาจจะต้องแก้วิธีปฏิบัติอีกแก้นโยบายอาจจะต้องปฏิรูปกระทรวงทบวงกรมที่ทำงานกับประชาชน รวมทั้งสถาบันการเงินเช่นธกสออมสินอื่นๆผมว่าอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงจะเรียกปฏิรูปก็ได้นะฮะ
ครับ
ครั้งสำคัญเนี่ยเพื่อให้ความคิดที่ให้ชาวบ้านเป็นใหญ่ชาวบ้านเป็นหลักเนี่ยเป็นได้จริงแล้วที่คุณพิทยาพลเป็นห่วงนี่นะฮะมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลง
ครับ
คือถ้ากระแสไปในทางที่ชาวบ้านเป็นหลักรัฐบาลหนุนนะฮะ
อืม
มากเข้ามากเข้าเนี่ยชาวบ้านที่คิดไม่เป็นหรือยังไม่เก่งหรือไม่กล้าเนี่ยก็จะน้อยลงน้อยลงนะฮะพลังจะไปในทางนั้นผมว่าสำคัญที่การ ตั้งใจจริงและการมุ่งมั่นและต้องเข้าใจสถานการณ์
ครับ
ที่จะเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนความคิด
อืม
ให้เกิดขึ้นในหมู่รัฐบาล
ประสบการณ์ที่ผมเองก็เล่นเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยกลุ่มประเภทของน้าอัมพรนั้นเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นทางการแล้วเกิดขึ้นเอง แล้วเกิดขึ้นเฉพาะในเครือญาติในบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชิดกัน มันมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน และผม ผมเชื่อมั่นว่าถ้าน้าอัมพรไม่อยู่คลองเปียวันนี้คลองเปียเดินได้เพราะว่ามันมันยึดโยงกันเหนียวแน่นมาก แต่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่พูดนั้นเนี่ยเพราะรัฐจัดตั้งตั้งแต่ต้น รัฐ บอกว่า
ผมว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็น
คนมารวมตัวกันในหนึ่งตำบลเรียกว่าหนึ่งกลุ่มเกษตรกรในหนึ่งอำเภอให้เป็นหนึ่งสหกรณ์แล้วมาเอาเงินกู้จากธกสนั่นมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตรงนั้น
คือผมว่าคือเราไปเถียงกันตอนที่มันก่อกำเนิดหรือเริ่มต้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอ่ะคือการที่รัฐหรือใครไปเริ่มต้นก็ไม่ใช่สิ่งผิดหรอก
มันมาเพราะว่าอุปถัมภ์อ่ะ อืม
แต่คนที่รับช่วงไปแล้วเนี่ยผมว่านั่นสำคัญมากกว่า ทำอย่างไรให้มันเดินไปได้ทำอย่างไรจึงให้บริหารจัดการกันได้
แต่ว่าวัฒนธรรมมันสำคัญไหมเพราะว่าผมเองเห็นด้วยเลยว่าสหกรณ์หลายแห่งได้รับรางวัลที่หนึ่ง พอเปลี่ยนตัวปั๊บเนี่ย
เปลี่ยน
คอร์รัปชันมาเลยแล้วมันก็เจ๊งศรีประจันก็ดีอะไรก็ดีนะครับเอ่ยชื่อกันเลยก็ได้เราก็เห็นกันมาเยอะแยะแล้วในที่สุดมันก็พัง
อ่า อ่า
เพราะว่าการทำงานมันไม่เหนียวอยู่ด้วยกันอ่ะแต่อย่างนี้เนี่ยมันต่างกันตรงนี้หรือเปล่า
มันมันต่างกันแน่เพราะกลุ่มอย่างของน้ำพอเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชาวบ้านรวมตัวกันมาตั้งแต่ต้นแต่
แล้วก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่
แล้วเริ่มจากเล็กๆรู้จักกันนะไม่ไม่ไม่เคยยอมขยายใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่
อืม
นะเพราะว่ารู้ตัวว่าถ้าขยายใหญ่ขึ้นไปเมื่อไหร่ก็
รวม
ก็จะมีปัญหา
อืม
แล้วแล้วเงินเนี่ยนะฮะเวลากลุ่มพวกนี้นะมีเงินกู้เยอะแยะเนี่ยเงินมาล่อใจคนนะฮะ
ใช่
มันไม่เข้าใครออกใครนะ
พอบริหารกันสี่สิบห้าสิบล้านเดี๋ยวเชิดหนีแล้วมันเกิดกิเลสเพราะฉะนั้นไอ้บุคลิกของคนผู้นำการบริหารจัดการสำคัญแต่ผมคิดว่ายังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญกับการที่จะทำให้กลุ่มเกิดหรือไม่เกิดนะกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันเอื้ออำนวยที่จะให้
ใช่ใช่ใช่ มันเกิดกิเลสไง <laughs> เกิดกิเลสมาก
เกิดกลุ่มที่ทำร่วมกันได้กิจกรรมบางอย่างมันไม่เอื้ออำนวยเราสังเกตดูเงินกู้เนี่ยนะพวกออมทรัพย์พวกเงินกู้เนี่ย เกิดได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีกำไรเยอะ
อืม
นะพอสมควรทีเดียว หรือว่าบางอย่างเช่นนมเนี่ยนะฮะรวมกลุ่มกันสหกรณ์ทำนมส่งนมเนี่ยนะอันนี้อันนี้ไปรอดนะเป็นสหกรณ์เกือบเกือบทั้งเกือบทั้งหมด กลุ่มที่ไม่ใช่สหกรณ์มีน้อยกว่าสหกรณ์ใช่ครับ
เพราะมันเน่าเสียง่ายใช่ไหม
ตัวบังคับ
มันมีความจำเป็นที่บังคับ
ตัวใครตัวมันเนี่ยมันเสียเลย
และเสร็จแล้วชาวบ้านจะคุมกันด้วย เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากรรมการสหกรณ์โกงนะฮะชาวบ้านเสียเงินวันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าร้อยบาท ชาวบ้านเห็นเห็นเลยว่าจะต้องสูญเสียรายได้วันละสี่ห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นถ้าสหกรณ์กรรมการสหกรณ์โกงนะฮะเขารีบเปลี่ยนกรรมการสหกรณ์ทันทีทันใดเลย เพราะเขาต้องการต้องการที่จะป้องกันตัวเขาเอง
หมายความว่ามันกิจกรรมอันนั้นเนี่ยมันตรงกับการกระเป๋าของเขา
อันนี้ อันนี้สำ
มันกระทบกระเป๋า
ตรงกับกระเป๋า
มันเป็นความเป็นความตายเขาเลย
ใช่มีผลประโยชน์เขามีผลประโยชน์โดยตรงเพราะฉะนั้นเขาจะดูแลนะเรื่องเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็น
อ๋อครับครับ หมายความว่าอย่างนมเนี่ยมันจะต้องรีบส่งตลาด มันจะต้องรีบจัดการเข้าพาสเจอไรซ์
ใช่
โดยภายในไม่กี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นระบบมันจะต้องรวมตัวเป็นสหกรณ์มันทำอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ครับ แล้วรวมตัวแล้วรวมตัวแล้วค่าขนส่งมันถูกลง
อืม
ก็ชาวบ้านก็ได้กำไรมากขึ้น
ประโยชน์ที่ได้มันมันมันเห็นชัดมัน
มันคุ้มครับ
มันคุ้ม
เห็นชัดแต่
ครับ
คือการที่
สหกรณ์ที่ที่มีปัญหาเนี่ย
เชิญครับอาจารย์
ชาวบ้านเสียกี่ตังค์ค่าธรรมเนียมแรกเข้าหุ้นหนึ่งหุ้นพอแล้ว
อืม ห้า
ใช่
เจ็ดสิบบาท
สิบบาท อืม
แต่แต่มี
โอเคแต่แล้วสิ่งที่เขาได้มากกว่านั้นเนี่ยโหของฟรีทั้งหลายเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ของซับซิดี้อะไรต่างๆเข้า
มีข้อ
ก็คือมามารวมตัวเพื่อมาขอไง
มาเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์แน่นอน
สหกรณ์เนี่ยนะมารวมตัวเพื่อมา
ถูกต้อง
มีมีข้อน่าคิดอยู่ข้อหนึ่ง
ขอ ครับ
มีสหกรณ์บางแห่งหรือกลุ่มชาวบ้านบางแห่งที่ประสบความสำเร็จแล้วไปทำธุรกิจบางอย่างแล้วแล้วลำบาก
อืม
เช่นเช่นร้านขายของชำจะไม่ใช่ทุกทุกแห่งนะแต่ร้านขายของชำเนี่ยบางกลุ่มที่ที่รวมตัวกันแบบชาวบ้านรวมกันขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จแต่พอมาทำร้านขายของชำนะฮะขาดทุนครับ
ขาดทุนก็ขายเชื่อไง
ขาดทุนแล้วขาดทุนออกเพราะว่ากำไรมันน้อยมากแล้วพลาดนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
ขายเชื่อด้วย
ครับ
คือเน้นความพอประมาณ เน้นการพึ่งตนเองเน้นความเพียงพอ
อืม
เน้นความพอดีนะแล้วก็เน้นการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆกลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นสหกรณ์ที่บอกว่าตั้งขึ้นมาเพื่อกู้เงิน
ครับ ครับ
<laughs> เริ่มต้นก็ผิดทาง
กู้แล้ว
แล้วก็กู้มากกว่าออมนะฮะไม่พอเพียงแล้วนะครับ
ไม่พอ
หรือว่ากลุ่มที่โลภมากเศรษฐกิจตาโตคือแหม
ใช่
อยากจะรวยนะทำนู่นทำนี่ความที่ป้องกันความเสี่ยงที่มากเกินไป
ครับ
ไม่โลภมากจนเกินไปเนี่ย
ครับ
จะทำให้กลุ่มมีความมั่นคงและไปอยู่ได้
น้ำพรเห็นขยับหลายเที่ยวจะขอคิดด้วยคน
ครับ เออครับผมอยากจะขอคิดด้วยคนตรงนี้นะครับว่า เออกลุ่มของเราเนี่ยเราเน้นกระบวนการการเป็นเจ้าของการมีส่วนร่วมการมีจิตสำนึกร่วมในการร่วมกัน
อืม
แก้ปัญหากับตนเองทีนี้มันต่างกับสหกรณ์หรือต่างกับธกสที่ ชาวบ้านเพียงแต่ว่าเป็นสมาชิกผู้ใช้บริการ
อืม
ผู้จัดการไม่ใช่คนของเขา
อืม
มันทำนองนี้แหละครับแต่ว่ากลุ่มกองทุนชาวบ้านนี่ กรรมการเองก็ลูกหลานเขาในหมู่บ้าน
อืม
นะครับเสร็จแล้วการบริหารจัดการนี่เขาก็มีจิตสำนึกร่วมการเป็นเจ้าของ
อืม
ตรงนี้ก็ส่วนส่วนส่วนที่สองนะครับทำให้เราอยู่กันได้
ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่ามันเป็นกลุ่มเล็กๆผมบอกว่าถ้าทั่วประเทศไทยทุกตำบลทำอย่างคลองเปียได้สักครึ่งหนึ่งพอไม่จำเป็นทั้ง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 หมดนะครับครึ่งเดียวพอเนี่ยประเทศชาติเราอยู่ได้ฮะ
อืม ครับ อืม
เพราะชนส่วนใดสามารถพึ่งตัวเองได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคลองเปียห้าพันกว่าคนถือว่าไม่ใช่เล็กอาจารย์ห้าพันกว่าคนที่เราทำอยู่ปัจจุบันเรามีปัญหาบ้างแต่ว่าเราคุยอย่างพี่อย่างน้องนะครับไม่ใช่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผลประโยชน์ทั้งหมดตกให้กับเขาทั้งหมดเลย
ครับ
นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เขามองเห็นชัดเจนความเป็นเจ้าของตรงนี้แหละที่เขาไม่อยากทำลายกิจกรรมที่เขาได้พึ่งพาอาศัย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่ใครเคยวิตกกันมาก่อนว่าคลองเปียอยู่ได้เพราะคุณอัมพร
อืม
ถ้าไม่มีผมวันใดคิดว่าคลองเปียคงอยู่ไม่ได้
อยู่ได้ไหม
ผมยังยืนยันนะว่าคลองเปียอยู่ได้สบายกองทุนตรงนี้ไม่มีคำว่าล้มอย่างเด็ดขาด
อืม
เพราะไอ้กรอบหรือรากฐานที่เราวางไว้ตรงนั้นผมไม่มีอำนาจที่จะไปแตะอะไรมากนัก อำนาจคือสมาชิก